อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ถึงเวลามาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมาจาก ร้านพี่คนนี้เลย ทุกคนเห็นไหมอะ <laughs> โอเคเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ อย่างแรกก็ต้องใช้คัตเตอร์นะ ก็ใครที่ใช้คัตเตอร์ก็ระวังมือด้วยนะ อย่างเรานี่ก็คือโดนบ่อยมาก บอกคนอื่นได้นะ แต่สำหรับเราแล้วเราก็ชอบโดนมือตัวเองบ่อยมาก โอเคมาดูกันนะว่าเราสั่งอะไรไปหนึ่ง สองสามแป๊บนึงนะ ชุบชุบชุบจะเอ๊ะ ชะเอ๊ะ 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 นั่นก็คือกระปุกหมูผู้น่ารักของเรานั่นเองนี่ไง กระปุกหมู นี่สั่งไปสามอันเลยนะกระปุกหมู นี่ แล้วก็อันนี้ตัวที่สอง โอเคไม่แตกนะคะ ตัวที่สองรอด ลองดูตัวที่สามสิ อ่ะตัวที่สามก็รอดนะจ๊ะโอเค แล้วเราก็สั่งไปเป็นสติกเกอร์ ประมาณนี้นะคะ คะกันมา แล้วก็แม่ค้าเขาก็ มีของแถมตะมุตะมีมาให้อีกนะคะ ก็ขอบคุณนะ โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย